สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนตุลยาธร สำหรับวันนี้คุณครูจะมานำนักเรียนเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา จะมีเนื้อหาสาระและนักเรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องใดบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลย
ครับก็อยู่กับครูเสืออีกแล้วนะครับอ่าสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในวันนี้นะครับ เรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับอ่าจะมีสาระและ มีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะครับเราติดตามชมกันได้เลยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อ่าเข้าสู่เรื่องของระบบย่อยอาหาร อ่าเรามาดูนะครับ หน้าแรกก็คือ ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหาร อ่าระบบย่อยอาหาร นะครับหรือระบบทางเดินอาหารนะครับหมายถึง ขบวนการแปรสภาพอาหารให้มีขนาดเล็กลงอ่าเพื่อดูดซึมเข้าสู่เซลล์อ่า ทีนี้เรามาดูนะครับอวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหาร โดยเราจะเริ่มจากฟันนะครับตัวของฟัน ฟันมีหน้าที่เคี้ยวอาหารนะครับให้ละเอียดลงเพื่อที่จะ สะดวกต่อการ กลืนลงไปนะครับต่อไปครับหลอดอาหาร หลอดอาหาร หลอดอาหารก็เป็นทางเดินสำหรับอาหารที่เรากินเข้าไปนั่นเอง ต่อมาครับ กระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารก็คือส่วนของอาหารนะครับส่วนที่กักเก็บนะครับกักเก็บอาหาร เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการย่อยและดูดซึมของอาหารนะครับต่อมาก็คือ ตับของเรานะครับ ตับนะครับตับก็คือจะสร้างน้ำดีนะครับที่จะมาช่วยในการดูดซึมและดูดซับสารอาหารนะครับ ต่อมาครับเป็นลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กนะครับก็จะช่วย ดูดซึมดูดซับสารอาหารนะครับในส่วนต่างๆที่เรารับประทานเข้ามาต่อมาครับลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็มีหน้าที่ดูดซับสารอาหาร ประเภทพวกเส้นใยสารอาหารนะครับและ ก็มีหน้าที่ขับกากอาหารนะครับออกมานะครับโรยเข้ามาสู่ระบบย่อยอาหารสุดท้ายก็คือทวารหนักที่เอาไว้สำหรับถ่ายกากอาหารหรือว่าอุจจาระนั่นเอง สองนะครับอ่าเรามาดูการทำงานของระบบย่อยอาหารกันบ้างนะครับว่ามีอะไรอ่าเขาบอกว่าหนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งตรงนี้นะครับอาหารที่ถูกย่อยที่ปากโดยการเคี้ยวและมีน้ำลายออกมาช่วยย่อย อ่าข้อที่สองนะครับอ่าตรงนี้ข้อที่สอง อาหารถูกกลืนลงสู่กระเพาะอาหาร และถูกย่อยโดยน้ำย่อยอ่าต่อมาครับข้อที่สามอาหาร ส่งไปยังลำไส้เล็กและถูกย่อยโดยน้ำย่อยสารอาหาร ที่ผ่านการย่อยแล้วจะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กเพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกาย ต่อมานะครับอ่ะ สี่นะครับข้อที่สี่ กากอาหารนะครับขับเคลื่อนไปยังลำไส้ใหญ่เพื่อดูดซึมน้ำวิตามินและแร่ธาตุ เข้าสู่ร่างกาย ห้านะครับ กากอาหารส่วนที่เหลือจะถูกขับออกมาข้างนอกร่างกายผ่านทางระบบขับถ่ายเป็นอุจจาระ ต่อมานะครับเรามาดูความสำคัญของระบบ ย่อยอาหารอ่าระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่ เปลี่ยนอาหารที่เรารับประทานนะครับให้เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย ส่งผลให้มีการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์และสติปัญญานะครับเป็นไปตามวัยของเรา ซึ่งหากระบบย่อยอาหารไม่สามารถทำงานได้ตามปกติจะทำให้เรานะครับเจ็บป่วยร่างกายอ่อนแอเจริญเติบโตนะการเจริญเติบโตนะฮะและ พัฒนาการก็จะผิดปกติไปนั่นเอง ต่อมานะครับเรามาดูวิธีดูแลรักษานะครับ ให้ระบบย่อยอาหารนะครับมันทำงานให้เป็นปกตินะครับอ่าเขาบอกว่านะครับเรามาดูที่ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งคือทำจิตใจให้แจ่มใส ไม่เครียดเพราะถ้าเราเครียดจะทำให้กระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยออกมามากกว่าปกติเกิดอาการระคายระเคืองกระเพาะอาหารลำไส้หดตัวมากกว่าปกติ ส่วนข้อที่สองนะครับดูแลรักษาความสะอาดของช่องปากและฟันโดยการแปรงฟันให้ถูกวิธีเพื่อ ถ้าฟันแข็งแรงจะช่วยบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน การเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดทำให้กระเพาะนะครับทำงานหนักมากขึ้น และข้อที่สามนะครับ รับประทานอาหารให้ตรงเวลา ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานปกติ การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา เป็นเหตุนะครับเป็นสาเหตุ ของโรคกระเพาะโรคลำไส้อักเสบได้ ส่วนข้อที่สี่รับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดนะครับอ่าไม่รับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆและอาหารรสจัดเพราะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหาร มีอาการอึดอัดในกระเพาะอาหาร ห้านะครับ รับประทานอาหารที่ย่อยง่าย และรับประทาน ผักผลไม้เป็นประจำเพราะผักผลไม้มีเส้นใยอาหารช่วยในการขับถ่ายสะดวกนะครับเช่นผักบุ้งผักตำลึง คะน้า ถั่วฝักยาวมะม่วง กล้วย ส้มและก็มะละกอนะครับข้อที่หก ดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้วจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายทำงานได้ดี เจ็ด ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา เพื่อไม่ให้กากอาหารตกค้าง และมีแก๊สในกระเพาะ ลำไส้นะครับ และท้องผูกหรือขับถ่ายยาก อ่าโอเคครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับคุณครูเสือก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้ในการเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ของคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทำใบงานและดูแลสุขภาพด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ครูเสือขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ